ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะพวกผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Sakura Stand กันอีกแล้วนะครับผมอ่ะก่อนว่าการกลับมา Sakura Stand ครั้งนี้กลับมาเปิดอีกรอบแล้วนะฮะก็คือได้การอัปเดตของอิจิโกะมานะครับผมก็ไปดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนก็ตัวละครจะเทพแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะครับผมไป DZeed-Shop ร้านขายรหัสเกมราคาถูกลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีรหัสไก่ตันขายทุกแบบและราคาถูกกล่องสุ่มเผ่า วี สี่ งบเพียง สี่สิบเก้า บาทกล่องสุ่มไก่ตันเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้น มีรหัสแบบ All Star ไก่ เจ็ด ดาว และเทพเงาชาย เจ็ด ดาว รวมถึงมีตัวละครจาก map Toilet Tower Defense ขายอีกด้วย และมีบริการฟาร์มต่างๆ อีกมากมาย เช่น รับกด game pass รับกดผลปีศาจรับฟาร์มทุกอย่างในเกมในราคาถูก ใครที่สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ตอนนี้นะเราก็อยู่ในตัวละครของอิจิโกะกันแล้วนะครับผมอ่ะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Sakura Stand เลยนะครับผม บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวแรกของเซิร์ฟแน่นอนนะฮะ บอกเลยว่าพี่ได้มาแบบอืมรู้อีกแล้วก็พี่ได้มายังไงอะเนาะเออ ก็น่าจะไม่มีใครได้มาก่อนพี่แน่นอนโอ้ยเพิ่งเห็นป้ายมันทำป้ายใหม่เลยเนี่ยโอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ยโอเค ก็บอกเลยว่าอิจิโกะเนี่ยมีอยู่สี่ stage ด้วยกันนะสำหรับวิธีทำก็พี่ขอไม่อธิบายยาวนะครับผมแล้วก็ไม่สอนวิธีทำนะ เพราะว่าช่องอื่นเขาทำสอนทำเยอะแล้วนะครับผมก็พี่จะบอกคร่าวๆแล้วกันนะฮะโอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ไปเอา stage แรกให้ดูก่อน อันนี้เป็น stage ที่สี่นะไอตัวนี้พี่ได้ stage สี่มาแล้วนะครับผมอ่ะแล้วเอาพี่ไอมีอิจิโกะเยอะเหรอแน่นอนดู แฮปปี้ดีเฮ้ยตีอิจิโกะมีกี่ตัววะหนึ่งสองสามสี่อ่ามีสี่ตัวอ่าเป็นไงล่ะอ่ะนี่คือ stage แรกนะ stage แรกของเขาเนี่ยบอกเลยว่าไม่มี skill อะไรเลยนอกจากตีธรรมดาเนาะเออไม่มีอะไรเลย stage แรกมีแต่มีแบบเอาดาบไปแอ๊กแอ๊กเฉยๆอะแอ๊กเฉยๆนี่การตีเขาจะประมาณนี้อ่าตีสี่ฮิตเนาะ Q ไม่มี อี อาร์ อะไรไม่มีเลยนะผมไม่มี skill อะไรเลยนะมีแค่ dash กับตีบล็อกยังไม่มีเลยเออกดบล็อกไม่ติดอ่ะ งงมากทำไมไม่มีบล็อกเออไปดู stage สองกันนะครับผมโอเคนี่คือ stage สองนะครับผมอ่าก็จะดาบก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้นี่ดาบแบบใหญ่ขึ้นโอ้โหผมชอบดาบนี้นะดาบนี้มันเท่ดีอ่ะเออมันอันใหญ่ๆมันเท่ดีแล้วก็โจมตีกว้างด้วยนะดูเนี่ยตีแบบไปถึงนู่นเลยนะระยะการโจมตีมันกว้างมากเพราะดาบมันยาวไงเออถ้านี่มีบล็อกยังวะถ้าตัวนี้ยังไม่มีบล็อกแค่ใน stage สองเออแต่มี skill นะมี skill เพิ่มขึ้นอ่าตัว E ดูตีเป็นการฟันรัวๆแบบนี้อ่าไอ้นี่แล้วก็ตัว R นะฮะเฮริกะเฮโชนี่ก็ประมาณนี้แหละเออลืมบอกวิธีทำเลย stage แรกเนี่ยพี่จำได้ว่าพี่ไปถามเขาบอกว่าเราต้องเอาร่างสแตนเลสคือร่างธรรมดาไม่มีตัวละครเนี่ยไปตีกับ Hollow ที่อยู่ในแบบสักที่หนึ่งอ่ะเออนั่นแหละมันก็จะได้มาเออถ้าพี่รู้นะสามารถดู YouTube ได้เอออย่าถามพี่เลยพี่ไม่ค่อยมีข้อมูลนะฮะพี่อะทั้งคืนไม่หาข้อมูลเป็น stage สี่ก็บุญแล้วอะหายากมากเขาว่า stage สองเนี่ยให้เราไปคุยกับไอ้สักตัวหนึ่งอะเดี๋ยวพี่ขึ้นรู้ให้ตัวเนี้ยเออไอ้นี่แหละแล้วบอกว่าให้ทำ quest ฆ่า Hollow หนึ่งตัวแล้วก็เก็บอะไรสักอย่างเนี่ยยี่สิบห้า Hollow เมื่อทำ quest เสร็จแล้วก็จะกลายเป็น stage สามอ่ะประมาณนั้นนั่นแหละมั้งไม่แน่ใจ เออนั่นแหละก็ต่อไปนะ stage สามก็ stage สามเนี่ยพี่ไม่แน่ใจ stage สามจะเหมือน stage สี่หรือเปล่าแต่พี่ถามข้อมูลเขาว่า stage สามเนี่ยจะคล้ายๆตัว stage สี่เลยถ้านี่นี่คือ stage ที่สามแต่ตัวนี้เป็น stage สี่นะเขาว่า stage สามเนี่ยจะเหมือน stage สี่นะครับผม stage สามเนี่ยจะมี skill ไม่เยอะเท่า skill stage สี่อ่าประมาณนั้นอ่าแล้วก็จะมีท่า dash ด้วยนี่ไปไงท่า dash ของเขาเป็นแบบนี้เร็วด้วย cooldown เร็วมากถือว่าดีสุดๆไปเลยนะชอบเออ stage สามที่พี่จำไม่ผิดนะทั้งคืนอ่ะคืนนะพี่พี่หาวิธีแปลงร่างอยู่ออกพี่ก็รู้ละคือการจะแปลงร่างเป็น stage สี่นะครับผมให้น้องต้องไปหาได้ของไอ้ของนี่มานี่เขาเรียกว่าอะไรวะฮอกโยกุ fragment มั้งเอออะไรสักอย่างนี่แหละอ่านไม่ออกนี่จะประมาณนี้อ่าเป็นแบบนี้ลูกแก้วประมาณนี้นะนี่อ่าเก็บไว้ก่อนไม่ให้ไม่ให้ห่วงไอ้มินบอกว่าอ่าอันนึงเอาไว้ใช้อีกอันนึงเอาไว้โชว์เออของโชว์นะน้องๆแล้วใครอยากได้ก็ถ้าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวพี่โดนด่าไม่ได้ไม่ได้ให้ไม่ได้จริงขายก็ไม่ได้เสียดายไม่อยากขายมากเลยอ่ะ ขายไม่ได้โอเค stage สามผมเดี๋ยวพี่ขอนึกก่อนแต่ว่ามันจะมี skill Q จำได้อ่ะ skill Q เป็นแบบนี้อ่ะเป็นการแบบใช้พลังนะเป็นการโจมตีระยะไกลแล้วก็ skill E นมแขนหลุดเลยนะโคตรเท่ดูดิ skill E ไม่เป็นการไปครับถึง stage สองเนาะเออ โอเคแล้วก็มี skill ตัว R นะครับผมไม่ไม่โดนไอ้โดนอยู่เออนี่ในกะนี่อ่าต้องใช้โดนด้วยใช้ยากนิดนึงเหมือนแบบเหมือน Heaven Stand เออคล้ายๆกัน ไอ้ skill นี้เหมือนไอ้ตัวอะไรวะลืมชื่อละเออแต่ว่าเป็น skill ตัว T เนาะนี่ตีเป็นการฟันแล้ว combo บนฟ้าบนอากาศได้เหมือนไอ้ตัวนั้นอะผมจำไม่ได้คือตัวอะไรนะแล้วก็ไม่รู้วิธี combo ด้วยคือแบบเรามาโดนสดแน่นอนตัวนี้โอ้ไม่ถึงเหรอ <laughs> skill ไม่ถึง โอเค ก็ความรู้ก็มีประมาณนี้แหละเออ ตัว Y ไม่มีนะฮะแล้วก็มีป้องกันแล้วอ่ามีบล็อกแล้วนะแล้วก็มีตัว G อ่าเทริกะไอโชว์อีกรอบนึงนี่โคตรเท่เลยกะโอ้มันบั๊กต้นไม้เลยอ่ะก็ค่าก็จะมีประมาณนี้แหละตัว H กับตัว Y จะไม่มีนะฮะสำหรับอ่า stage สามเขาว่า stage สามมันต้องฆ่าไอตัวอะไรเนี่ยอาจูอาจูล่าเรื่อยๆเอออะไรสักอย่างแหละเออพี่ไปถามมานะฮะเออมานะ stage สี่แล้วเราจะแปลงร่างได้นี่แปลงร่างร่างแรกครับนี่ร่างแรกของเรา ไปใส่หน้ากากคอนโลนี่แล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นร่างอีกขั้นหนึ่งได้นะครับผมอ่ะการแปลงร่างอีกขั้นเนี่ยเราต้องเราต้องเลือดต่ำกว่าเราต้องตายอ่ะแล้วก็หลอดสีแดงต้องต่ำกว่าสองหลอดอ่าต่ำกว่าสองหลอดปุ๊บเราต้องไปตายเออนั่นแหละถึงจะแปลงร่างได้อ่า เอออยากรู้อ่ะเมื่อเราใส่หน้ากากปุ๊บ skill จะเปลี่ยนไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะคือไม่เคยลองแบบร่างนี้เลยนะอ่าลอง Q ดูดิ ฮึบฮึบอ่า Q เหมือนเดิมนะ E E เปลี่ยนไหม E E ไม่เปลี่ยนนะครับผมอ่า E ไม่เปลี่ยน R ล่ะ โอ๊ยชิบหายเล็งยากมากโอ้ไม่โดน R ไม่น่าเปลี่ยนหรอกตัว T ล่ะ T ก็ combo บนอากาศเหมือนเดิมเฮ้ย
Oh my god! Wow!
ก็ combo แบบนี้ได้ด้วยเนี่ยเพิ่งรู้ skill ไม่น่าเปลี่ยนนะอ่ะไม่แน่ใจแต่ขอบอกว่าไม่น่าเปลี่ยนเดี๋ยวต้องไปลองสู้กับคนก่อนว่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่ามันมี skill เป็น skill ตัว H นะของ stage สี่เนาะแต่ยังไม่อยากใช้ให้ดูเป็นไฮไลท์เป็น skill highlight เพราะใช้ได้ครั้งเดียวเออมันเป็นไฮไลท์อ่ะมันเป็นดาบสองคมนะแรงนะแต่มันมีข้อเสียเออนั่นแหละเดี๋ยวบอกนะฮะเดี๋ยวขออยากแปลงร่างก่อนแล้วกัน โอเคแล้วก็ตายแล้วเราก็ใส่หน้ากากกันเลยอ่ะ นี่ใส่หน้ากากแล้วรอรอรอให้แบบหลอดต่ำกว่าสองหลอดก่อนแล้วค่อยไปฆ่าตัวตายนะถ้าพี่ไอ้ฆ่าตัวพี่ไอ้ไม่ reset ตัวละครมันไม่ได้นะพี่ทำแล้ว <laughs> เออนี่สองหลอดละตีไอ้ตายลูกเออนี่แปลงร่าง ดูโอ้ยบัมมี่แม่งบังนี่ตื่นขึ้นมาใหม่ ย่า โคตรเท่นี่ล่าพอโลเต็มรูปแบบโอ้เท่จัดนี่เลือดห้าร้อยจากเลือดร้อยสี่ร้อยสิบสิบห้าเออนี่ เรียกก็สิขึ้น มันเลยต้องมีเสียงเพลงวะนี่ก็สิจะขึ้นโอ้โหไม่นึกมันรู้เหมือนกันอ่ะ skill จะเปลี่ยนไปนะ skill อะไรวะพี่จำไม่ได้นะ Q ไม่เปลี่ยนนะครับผมอ่ะขออนุญาตปิดเสียงเนาะเดี๋ยวลิขสิทธิ์ขึ้นนะตัว E เปลี่ยนไหมตัว E ไม่เปลี่ยนเอาฮอนโลกเกิดแล้วว่ะปล่อยไว้ปล่อยไว้เออปล่อยมันฮอนโลตัวนี้แหละไม่โหดฮอนโลไม่โหดชิบหายเลยตัว R อุ้ยตัว R เปลี่ยนไม่ไปกับคำรามว้ายตัว T คืออะไรอ่ะตัว T เฮ้ยเตะขึ้นแล้วก็โอ้เจ็ดเค โคตรเท่ เท่จัดตัว Y ไปเคาน์เตอร์ผมจำได้แป๊บนึงนะเราต้องไปให้ dummy เราเตรียมทำไม dummy ตัวนี้มันเตรียมเตรียมบักไว้อยู่เฉยๆวะมึงเลิกตีก่อนหาจังหวะใช้ skill Y ไม่ถูกโอเค Y แล้วตีมาเฮ้ยเคาน์เตอร์ตีโอ้โหโคตรเท่แทงคอดาบแทงคอไว้นี่พลัง แล้วก็สาดใส่ตู้ โอ้โห โคตรสะใจอ่ะน่าจริงๆมันควรน่าจะโดนรอบๆด้วยนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถ้าใช้ตัว Y ปุ๊บเหมือนจะกลับร่างเลยนะเนี่ย <laughs> เออประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้เนาะก็ตัว G ก็ไม่เปลี่ยนนะเป็นบังไคเหมือนเดิมถ้าจำไม่ผิดจะเป็นที่กะเฮนโชแบบนี้เหมือนเดิมไอ อ่ะต่อไปเป็นตัว Y คือไฮไลท์ละคือเป็นท่าที่โคตรแรงอ่ะ ไอพวกนี้จะตายหมดเลยเดี๋ยวขอเล็งก่อนเล็งใส่สองตัวนี้แล้วกัน อันนี้นี่ตัว Y ทิ้งดาบแล้วก็แบบ แปลงร่างลากอีกขั้นหนึ่งนี่ร่างนี้นี่ดาบดำ <laughs> นึกว่านึกว่ายามิหัวหน้ายามิเล็งก่อนนี่โคตรแรงดูดิโอ้โห โอ้สามร้อยสี่เจ็ดเค damage สี่ร้อยกว่า โอ้โหเนี่ยโคตรแรงอ่ะ เออแต่ข้อเสียก็คือเราจะใช้ดาบไม่ได้แล้ว แล้วจะกลับเป็นร่างแบบ normal ใช้ปุ๊บ normal เลย คือใช้ดาบไม่ได้ แต่เราตีได้นะ ตีได้ บล็อกได้ แดบได้ แต่ที่เหลือทำอะไรไม่ได้ใช้ skill อะไรไม่ได้เพราะเราไม่มีดาบ เราเป็นอิจิโกะที่มีแต่หมัด <laughs> ประมาณนั้น เนี่ย แค่นี้แหละ หมดละ เออ แต่แม่งเท่จัดตอนเนี้ย บอกเลยว่าถึงเวลาเราได้ฆ่าคน เอ้ย ก่อนจะไปดูชุดพี่ก่อน พี่อุตส่าห์ลงทุนซื้อชุดคอสคอสเพย์มา น้องๆต้องกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะน้องๆ คือถ้ามีไลค์เยอะก็จะได้ขอตัวละครจากแอดมินมาไง เออ แล้วแอดมินก็แบบโอ๊ยเอ้ยยอดวิวเยอะว่ะ เดี๋ยวกูท้าให้มึงต่อเลยแบบเนี้ย เออ น้องต้องกดไลค์เยอะๆนะ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะ ถ้าข้อมูลอะไรตกหล่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้แก้ไขพี่ได้นะครับผม บอกว่าพี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับผม คือเสพข้อมูลมานิดเดียวแล้วก็รีบอัดคลิปเลยนะฮะ ก็ไปถึงเวลาเราไล่ฆ่าคนกันแล้วนะครับผม ไปไปไล่ฆ่าคนกัน ตอนนี้เราก็อยู่เซิร์ฟกับผู้เล่นคนอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะไล่ฆ่าคนใครดี ไหนดูสิ เฮ้ย อิจิโกะร่างสอง stage สองแล้วนะ จ้าเอ๋ ไปไหน เออ โดน โดนอยู่นะ ก็โดนอยู่นั้นนักใช่ อ้าว ไม่เคนโชว์จะพี่เหรอ เฮ้ย ชิบหายกดผิด ชิบหาย อ้าวกดผิดอ่ะ กูกดผิดอ่ะ กดผิดด้วย แตกหนึ่งเออ แตกหนึ่งอยู่ เอ้ย แล้วก็แตกหนึ่งโอเค หมดละ นี่คือหมดละ มันจะกดที่กาเอ็นโชมันไปกดตัวจีเฉยอะโธ่เฮ้ยอันนี้บั๊กกันเนี่ย เออ อันนี้ stage หนึ่งใช่ไหม อันนี้ stage หนึ่งมา มาทำศึกราชทีกันหน่อยลูก เฮ้ยปุ๊บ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 ตีโดน เออ combo ปุ๊บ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  เฮ้ย เดี๋ยว skill อะไรบ้าง คิดก่อน ไอ้เฮ้ยไปไหน ไปไหนจ้า เฮ้ยจิกะเฮ้ยชอดีอีกรอบหนึ่งโคตรเท่แต่เรียกโคตรมัน มันจัดเฮ้ยแถม cooldown เร็วด้วย เฮ้ยปุ๊บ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 อย่าพึ่งโอ้ยเตะไม่ถึงขาสั้น ก็มา ร่างแรกกับร่างสี่มัน มันคนละชั้น โอ้ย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  หน้ากากเฮ้ย เอา เอาเอาเหรอ เอาซาดิวิตัน เดวิดอะไรเดวิดห้าวเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
I know how to fly just fine.
เดวิด อะไรครับเดวิดห้าแล้วน้องนี่นี่อุ้ย skill ใหม่อ้วนเปลี่ยนไหมหรอ
Oh my god!
แต่หน้ากากตัวอาจะเปลี่ยนนะโอ้โหจะเท่เท่เท่จัด โอ้ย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  เฮ้ยจ้าจ้าจ้า เฮจิกะเฮดชอยเกือบแตกแล้วมึง มึงมึงมึงปาหนองปาหนองวิ่งไม่
Just fine.
โอ้ย เกือบเกือบให้มันไปไหนหรอเร็วจังวะ ใจเย็นโอ้ย โอ้ยถ้ามันเปลี่ยนไปหรอโอ้ย เรื่องของกูวะของใครวะของใครวะเจ็ดเค เฮ้ยท่าใหม่เอ้ยนี่เพิ่งเห็น มัน rework ใหม่เป็นแบบนี้หรอเฮ้ยเพิ่งเห็นนะ เฮ้ยแต่มันกระตุกวะคอมแรกนี้ไม่น่ากระตุกนะเนี่ย เย้โคตรเท่เพิ่งเคยเห็น เฮ้ย สวยมาก อ๋อนี่ฆ่าตัวตายโอ้โหโคตรโคตรแย่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าว เฮจิกะเฮโช มึงเจอเฮจิกะเฮโชกูบ้าง ฮึบลอยบนอากาศโอ้ย มันมันทำเส้นเออไม่โดน โอ้ย โจมตียาไก่ก็มีนะกูก็มีนะ อ๋ออ๋อขอโทษใส่หน้ากากก่อนเฮ้ยจ้า หมอกูใส่หน้ากากแล้วโอ้โหเยอะเหลือเกิน อ๋อ ตีพี่เลยน้องตีเลยยักตี ตีเลยเออแล้วโอ้โหพลังหมดก่อนเร็วๆรีบตีไอ้พวกนี้มันรู้อ่ะมันรู้เหลี่ยมโอ้มันรู้เหลี่ยมอ๋อ ไหนดูซิทำอะไรกันอยู่เฮ้ยบวกกันอยู่อ่ะต้องไปเชือกแน่แล้ว เฮ้ยจ้าจ้าจ้า อะไรครับอะไรครับอะไรครับเดี๋ยวผมเจอด้วยครับผมขอเจอด้วยครับไม่ชื่อว่าอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วตอนนี้ผมรีวิวไปแล้วนะ ถ้าอยากดูก็ไปดูได้นะคลิปพี่เอง เออพี่รีวิวไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมา โอ้ยผมจะเห็นจะกะเห็นโชว์จะ โอ้ยชิบหายละ อ้า ไอ้เหี้ยมันมันรู้มันรู้ combo กูยังไม่รู้ combo เฉยนะเฮ้ยกะเฮนโชไปโดน มัน cooldown เร็วมัน cooldown เร็ว มัน cooldown เร็ว รู้เปล่า เฮ้ยปุ๊บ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  ถีบโอ้โหไม่โดนอือหือนิดเดียวนิดเดียวจริง เออ combo ข้างบนฮึบฮึบเฮ้ยชุบชุบนี่ เฮ้ยมันไม่ลงมาวะมันรู้เหลี่ยมอ่ะลงมาสิเฮ้ย ลงมาสิเออกูรอตั้งนาน เว้ยชิบหายอ้าเข่ง โอ้ ไอ้ใจเย็นพี่ stop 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 ก่อนฮึบ อี อี เปิดแล้วฮัลโหลครอบงำ แกบังอาจบังอาจบังอาจ บังอาจนี่ไปไหน เฮ้ยเอาไปเลยขัดจังหวะกูจะรักจะกอดเทเลย เฮ้ยเจ้ากะเฮ้โถมึงมา อีกรอบหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอีกรอบ ทีไม่โดนลูกนี้โอ้โหไม่โดนเออโดนอยู่ โอ้โหมันรู้เหลี่ยมว่ะ มันรู้เหลี่ยมเยอะเนี่ย พุ่งมานะเออเออ พุ่งมาเนี่ย โดนเถอะ ไปเลยเฉียดนิดเดียว เฮ้ย เอาแล้วหนึ่งโลกครอบงำ ไปไหนไม่รอดไม่รอดท่านี้โคตรแรง อีมึงถึงทางตันแล้วตีโดนเอ้ย อ้าวอ้าวกูตายกูตาย เอ้ยจออ้าว เอ้ย แก บังอาจเสียไก่กูได้เปรียบท่านี้กูได้เปรียบกว่า เฮ้ย อย่าแตกแตกแน่นอนอ้าวมานี่ เฮ้ยเจอจะกับไอ้โช โอ้เด็กใหม่เปิดกล่องอ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่พี่ไม่รังแกเด็กใหม่อืมพี่ไอเป็นคนดีนั่นแหละ เออ ตีพี่เลยน้องพี่จะตีให้ตีตีดิ เฮ้ยตีเนี่ย ตีมันโดนเลยเออแหละ เออขโมยเร็วจะตายแล้วอีกนิดเดียวตีเออมา แกมึงก่อนเฮ้ย กูแปลงร่างแล้วกูแปลงร่างแล้วมึงตาย อีไปไหนวะไอ้เชี่ยแบบนี้วิ่งเร็วนะไอ้สัตว์ What? What the fuck? กูแปลงร่างปุ๊บหาย มันหายไปไหนแล้ววะ โอ้โห กูสับแปลงร่าง เออ โอ้ยไอ้นี่ บาดหมางเยอะอยู่ โอ้ยโอ้ย คำรามโอ้ยเชี่ยคำรามไม่ออกติดอะไรเนี่ย โอเคท่านี้ก่อนแล้วกันเดือดโป้ง โดน เจ็บหนักแน่นอน skill นี้ ขอ last shot แล้วกันแตกหนึ่ง เอ้ามาเหรอ ไอ้นี่ปะเฮ้ยมันเอาสุกุนะมา ก็มาดีครับผมไม่เคยหวั่นเฮชิกะเฮโช ไม่โดน ไปไหน อะไรไหน คำรามไปก่อนโอ้โห เฮ้ยซื้อกระดาษทีเขาไม่หนีกันหรอก เฮ้ยหนีกันป่ะ อืมโดน โอเค เฮ้ย อย่าคิดปัดเฮ้ยอย่าหนี เออโอ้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 ยมันลุกเหลี่ยมเยอะเนี่ย เชี่ยโอ้เล่นเหลี่ยมจังวะ ตีให้ถอยละเออ เฮ้ยมาซื้อกันซึ่งซึ่งหน้าสิ เอออย่างเงี้ยต้องซื้อกันแบบเนี้ย เออแบบเนี้ยหน่อย อียาโอ้โหโดนไหมโดนอยู่เฉียดเฉียดเห็นเลือดรถอยู่ เฮ้ย จะหนีไปถึงไหนวะ โอ้ไอ้เชี่ยกูตาย ไอ้สัตว์ ไอ้พวกวีน ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับผมก็สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมก็กดไลค์คลิปนี้เยอะๆพี่ด้วยนะอ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่มันหาเรื่องว่ะไม่ได้กูไม่ยอมมึงมาก่อนตายก่อนปิดคลิปตายไปซะไอ้พวกเนรคุณไปไหนกูเล็งก่อนเล็งโดนละนี่แตกเปล่าแตกอ่ะเลยคือแตกแตกชัวร์โอเคครับ bye bye กดไลค์คลิปด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะฮะ